ก็ลมนี่ก็เย็นเป็นตานอนคักอยู่เด้อ เดี๋ยวนี้นั่น ลมหยังก็ลมโพด ลมพายหนาวก็ซ่างหัวมันเถาะ กูสินอนอยู่ในอู่นี่ล่ะ กูสิขอพักผ่อนกูแหน่เถาะ จะแม่นกูบ่ได้พักจักเทื่อ เกิดเป็นกูนี่แหม โอ้ย มื้อนี้ล่ะเป็นโอกาสดี สิพักผ่อนเล่นอยู่นี่ล่ะจักคราวแหม
โอ้ แม่ใหญ่
แม่นหยังอีกบักนี้
เจ้ามานอนอีหยังอยู่นี่
เอ้า มันก็เย็นดีเนาะบักนี่ ให้กูนอนแหน่บ่ได้เลยบ่มึงแหม มันมีปัญหาหยังเกาะ ฮะ
โอ้ย แทนที่สิไปลัดควายกินน้ำซอยข่อย ข่อยละแล่นว่าซั่น
เอาอีกแล้วได้ ไอ้ไปเบิ่งท่อนี่มึงก็ยากนะ บัดกูเบิ่งซุมื้อกูก็บ่ได้บอกมึงมาลัด
โอ้ย
ฮะ
เจ้าก็โพดโพเนาะ
โอ้ย จักไผโพดได้กูว่า
เจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
เห็นกูเอาหัวป้องลงก็สิว่ากูบ่มีเวียกซั่นบ่ เอ้า
สินอนเว็นติเนาะ
ก็สินอนตัว มึงมา กูก็สิให้มึงเบิ่งไปติควายนั่น พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น มึงเป็นจุ่มเป็นจุกอยู่
เออ ก็ซ่างมัน ข่อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว กินน้ำกินหยังเลยแหละ แต่มันสิเข้าฮ่ม
เออ เดี๋ยวไปแต่พี้กูก็เห็นมันอยู่ นั่นบ่ซุมมึงป้องมาลัดมา
เออ
หุย มึงว่ายากบ่
บ่ยากดอก
เออ บ่ยาก มึงว่าบ่ยาก กูนั่นเอาอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น จะแม่นกูยาก ไปไป หนีหนีหนี อย่าสิเว้า ไปไป กำลังมาเบิ่งควายมื้อเดียวหนึ่งกูสินอน อย่ามาเสวนานำกูอยู่นี่ ไป หนีหนีหนี
โอ้ย อันปรึกษาแหน่ก็บ่ได้ มีแต่สินอน
มึงสิมาปึกเฮ็ดหยัง ซ้ำภาษาเลี้ยงควายนี่แหม เฮ้อ
โอ้ย
มันสิได้นอนเอาอยู่บ่นี่ มายืนจ้องเจาะอยู่นี่แหม โอ้ บักอันนี้แหม ฟ้าวหนีมึงนั่น ฟ้าวหนีไปโลด ภาษามาเบิ่งให้กูอันมื้อเดียวนี่ มาจ่มให้กูงอกๆ กูสินอน ฟ้าวหนี มันอยากขึ้นก็ขึ้นมาโลดควาย บ่อยากขึ้นก็ให้มันนอนอยู่หั่น มึงนั่นฟ้าวหนี มันไกลตากูเด้อ กูละอิ่มมึงซะเหลือเกินเด้ แล่นไปเบิ่งให้กูเท่านี้ มีเรื่องเว้าจังซั่นจังซี่ โว้ย
แม่เฒ่าเอ้ย มันตกเจอหรอกครับงูแม่เฒ่า โอ้ย แม่เฒ่าบ่แม่นพี่น้อง โอ้ นอนเปลี่ยนท่าใหม่แล้วตัวนี่
โอ้ย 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 บักห่า ตัวนั้นแท้ๆ บ่มีไผดอก บักผากต่ำมึงเอ้ย กูเลยบ่ได้หลับได้นอน แห่งแก่ไถ่มึงเอ้ย มึงไปทางใดนอ บักผากมึงเอ้ย มึงคือมาจะให้เอาแท้เหรอ มันหาแต่เรื่องให้แต่ข่อยใด เลยบ่ได้หลับได้นอนนำบักห่านี่แหม แต่พ่อมันมาเว้านำข่อยดีสะงอกสะแงก มันละมีแนวสิเอามาแกล้งข่อย โอ้ย